ขอเชิญทุกท่านมามันมาม่วนหน้าฮ้านณเวลานี้เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขอความร่วมมือสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการรับชมด้วยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ
นมเปรี้ยวดัชมิลล์คุณเคยอินกับอะไรมากๆ ไหมอินกับการร้อง
Meet and Greet กับศิลปินของเราทั้งหมดนะคะ ที่วันนี้มากันที่งานนะคะ
อินกับการเต้น
นมเปรี้ยวดัชมิลพาม่วนคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นร้องเล่นเต้นสะบัดนั่นเองค่ะ
คุณ enjoy ไปกับทุกสิ่งที่อิน เพื่อเติมความสดชื่นด้วยนมเปรี้ยวดัชมิลล์อร่อยและมีประโยชน์จุลินทรีย์น้อยลงวิตามินน้อยนมเปรี้ยวดัชมิลล์ประโยชน์ฟิน enjoy กับทุก moment หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะ เริ่มนะคะจากการ ถ่ายนะคะ จากทางของสปอนเซอร์เราผู้ที่รับสิทธิพิเศษจากนมเปรี้ยวดัชมิลก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ให้ศิลปินของเราได้ถ่ายรูปหมู่กันสักครู่หนึ่งค่ะ โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่านะคะศิลปินของเราหลากหลายท่านเลยมามอบความสุขส่งต่อความสนุกนะคะแล้วก็มาม่วนซื่นกันตลอดทั้งค่ำคืนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มกันที่ช็อตแรกค่ะ จากทางนมเปรี้ยวดัชมิลนะคะช็อตที่หนึ่งค่ะ เชิญได้เลย ใครมีกล้องนะคะมีโทรศัพท์มือถือนำมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
นมเปรี้ยวดัชมิลมีประโยชน์ดี
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้มหล่อๆได้เลยค่ะ
แล้วไปจอย สิ่งที่อิน นมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี ประโยชน์ดี enjoy ทุก
โอเค
moment นมเปรี้ยวดัชมิลมีประโยชน์ดีๆแล้วไปจอย
นี่คือนะคะผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับบูธกิจกรรมผู้สนับสนุนของเราทั้งหมด แปด บูธด้วยกัน
นมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามินบี
แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษนะคะในแต่ละบูธมาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรม
หนึ่งบี สองดี
Meet and Greet กับศิลปินของเราค่ะ
กลิ่นปากบุ้งต้องดาลี่เฟรชโพเทคใหม่ผสานเซนซิโตรพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญ
โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะช็อตที่สองค่ะจากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ
ต้องดาลี่
เชิญช็อตที่สองได้เลยค่ะ
เพราะกลิ่นปากอาจเกิดจากเหงื่อ ต้องดาลี่สูตรเกลือสมุนไพรช่วยเหงือกดูสุขภาพดีช่วยลดกลิ่นปากสดชื่น
ยิ้มสวยๆเลยนะคะ นี่คือรูปภาพความประทับใจ
ดีทั้งเหงือกและ
ที่เราได้ถ่ายรูปกับศิลปินขวัญใจของคุณ โอเค ยิ้มสวยๆได้เลยหนึ่งสองสาม มองกล้องหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นช็อตที่สามค่ะ จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ เชิญเลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่จะเป็นผู้ที่ได้ถ่ายถัดไปนะคะ เตรียมท่าทางไว้ได้เลย
ราดมื้อไหนตอนไหนก็มีรสมีชาติปุ้มปุ้ยฟาร่าคิสอร่อยที่ลอยบน
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นช็อตที่สี่นะคะ จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ เชิญค่ะ
ยาหม่องตราและยาหม่องตราเสือเอส ยาหม่อง เพื่อบรรเทา
ยิ้มสวยๆมองกล้องหลักของเรานะคะ กล้องใหญ่นะ
ทุก
ยิ้มเลยหนึ่งสองสาม
ราคาเดียวแค่เก้าบาททุกวันก็เก้าบาท ชอบได้เลย
โอเค
และดู
ขอบคุณค่ะ
ทุกวัน
ถัดไปเป็นช็อตที่ห้าจากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ
เมื่อคุณสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้ราคาอากาศไม่เป็นใจเมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคอเฟนิรามีน
มองกล้องหลักนะคะ
ดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ
และยิ้มสวยๆ ยิ้มกว้างๆหนึ่งสองสาม
ปัญหาผิว กลูแทนฝ้าแดดทาลำไยดีมีใสทาแตงโมเมื่อทาทาแตงทันนะ
อีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะช็อตที่หกเชิญเลยค่ะ
แดดทาลำไยดีมีใสทาแตงโม
จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ
สามซองจุฬาเฮิร์บ แดดมาหน้าคล้ำจะไม่เป็นฝ้าอีกดับเบิลเซตนี้ บีบีครีมกันแดดลำไยหน้าเป็นใสเซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดดเซรั่มทาลาช่วยลดเลือนริ้วรอย
มองกล้องหลักนะคะยิ้มกว้างๆยิ้มสวยๆหนึ่งสองสาม
ใช้ด้วยกันกับเบียงเกอร์จากจุฬาเฮิร์บ
อีกหนึ่งรูปค่ะ หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นช็อตที่เจ็ดนะคะ จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ มองกล้องหลักไว้นะคะ กล้องใหญ่ของเรานะ และยิ้มสวยๆ หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปค่ะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ถัดไปเป็นช็อตที่แปดจากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ มองกล้องหลักของเรามองกล้องใหญ่นะคะ ยิ้มสวยๆ หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปค่ะ หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็น